เที่ยวเขาดินช่างสุขจริง เที่ยวดูลิงวิ่งไล่กัน ดูไปข้างหน้าของขันบางตัวหางสั้นบางตัวหาง
ยินดีต้อนรับเข้าชมที่เห็นเป็นเม่นแคระ ซึ่งอาศัยตามพงไม้และทุ่งหญ้า โดยขุดหลุมใต้ดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ
ปากหาวเห็นเขี้ยวยาวดูน่ากลัว นั่นมีชะนีและช้างอยู่ข้างทางข้างริมรั้ว ไปดูนกกระตัว มันสายหัวกินพุทราเที่ยวเพลินไป
สำหรับอาหารกินได้ทั้งพืชและสัตว์ เช่น แมลงกบ ไข่นก ผลไม้ และรากไม้ ถ้าตกใจกลัวจะทำขนตั้งชันขึ้น และขดตัวคล้ายลูกบอลนะคะ
เที่ยวเขาดินช่างสุขจริง เที่ยวดูลิงวิ่งไล่กัน ดูไปข้างหน้าเขากัน บางตัวหางสั้นบางตัวหางยาว เที่ยวดูไปโน่นอีกกรงพุ่มพึกพงมีเสือดาว เวลามันอ้าปากหาวเห็นเขี้ยวยาวดูน่ากลัว นั่นมีชะนีและช้างอยู่ข้างทางข้างริมรั้ว ไปดู